ค่ำลงมาแล้ว บัดนี้มื้อนี้ยายตาน้อยสิพาไปเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายนะคะ กะชมบรรยากาศท้องทุ่งยามค่ำๆแลงๆซะก่อนค่ะ ซึ่งช่วงค่ำๆแลงๆนี่กะวัวควายก็จะเริ่มเข้าคอกแล้ว น้องควายรู้สึกว่าเขาจะรู้ความอยู่นะ ตอนที่ยายตาน้อยเอิ้นเขาเข้ามา เขาก็มองหน้ามองหลังแล้วก็เดินเข้ามานะคะ แต่ว่าบ่เอา มาฮอดใกล้ๆวิ่งจั่นเลย มาบัดนี้เหลืออยู่อีกกลุ่มหนึ่งทางนั้นแม่กับลูกเด้อค่ะมา
มา
มา มา ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกจักนิดหนึ่ง จะได้เห็นความน่ารักของน้องเขา ในขณะที่เฮาเดินเข้าไปใกล้ๆ เฮาก็เรียกเขานำ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะระวังโตนะ
ไอ้ตัวเล็กๆก็แลเล็มหญ้าไป
นี่ล่ะค่ะ
เป็นบรรยากาศชีวิตทุ่งไฮ่ทุ่งนาตามชนบทของเฮา ออกมาเล่นทุ่งไฮ่ทุ่งนา เล่นกับน้องวัวน้องควายเฮาไปล่ะค่ะ
เจ้าตัวเล็กสองตัวนี้ก็น่าฮักขนาดว่าเถาะไป เล่นกับเฮาดีอยู่เด้นี่ จดๆจ้องๆมองเฮาอยู่นั่นล่ะ อยากเข้ามาเล่นแต่ก็กล้าๆกลัวๆว่าเถาะไป
อ้าว ชมเพลินบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพร้อมกับน้องควายเฮาเนาะ คู่งาม
อยากเข้ากล้อง แต่พอเห็นกล้องคักๆ ส่วนน้องเจ้าตัวนี้เห็นหมู่แล่นก็สิแล่นดีบ่น้อว่าซั่น แต่ด้วยความที่ว่ายังอยากเข้ากล้องอยู่ ก็เลยต้องยืนให้พ่อใหญ่สมหมายลาวถ่ายคลิปอยู่หั่นล่ะก่อน
อ่ะ ชมบรรยากาศรอบๆบริเวณทั่วๆไปเบิ่งค่ะ
กั้นใจอยู่มาโดนแล้ว ไปซะเถาะเฮา ไปดีกว่า ว่าซั่นน้องว่า ขณะที่วิ่งออกไปแล้วก็ยังสนใจอยู่เด้ เบิ่งใหม่ก่อนนะ เบิ่งใหม่ก่อนนะ แม่นหยังน้อนี่ว่าซั่น แล่นหนีไปแล้วด้วยความทั้งอยากถ่ายรูปว่าเถาะไป ทั้งกล้าทั้งกลัว บ้า ลองถ่ายใหม่อีกเบิ่งจักเทื่อก่อนนะ ว่าเถาะไปเพิ่นว่า ดูไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังดูค่ะ ตมเต็มเลยนะ ตมโคลนเต็มตัวเลย ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่ก็ยังสงสัยบ่หายว่าเถาะไป ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ มาเบิ่งบัดนี้น่ะ แล่นหนีไปแล้วยังสงสัย กลับขึ้นมาเบิ่งใหม่อีกจักเทื่อเบิ่งก่อนนะ ว่าซั่น บ้า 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 เข้ามาเบิ่งใกล้ๆก่อนนะ แม่นหยังน้อนี่เนาะ อะ อยากเป็นดารานำเพิ่นว่าเถาะไปเพิ่นว่า ก็เลยต้องเดินเข้ามาทักทายมือกล้องได้ก่อนนะ ว่าซั่น เจ้าตัวนี้ลาวขี้ย้าน เบิ่งได้บ่โดนก็คือเก่า สำหรับคลิปการพามาชมน้องควายในชนบทยามค่ำๆแลงๆบ้านเฮา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า